กดออดเลยแม่
อ่อนไหม กดอ่อนไหมเหรอ
อืมใช่ใช่
หนูจะกดใช่ไหม กดอีกครั้งหนึ่ง อันไง ดูนะ ดูนะ ดูที่มีไหม ถ้าเปิดประตูยัง อย่าเปิดเข้าไป เปิดเข้าไปไม่ได้ นั่นไง
สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ
เอามะม่วงมาฝากค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจับมือ
อะไรไปให้ คุณยายหลังนู้น
shake hand shake hand ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ จากมาค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
กำลังมันๆเลย
เริ่ม
มะม่วงจ้า
เข้ามาไหมคะ
หนู เป็นคนอวดเลย
โอ้หนูเป็นคนกวนเหรอคะ bye bye หนูจะไปไหนคะนี่ ไปไหนต่อคะ
ไปบ้าน
ตามโลก
ระวังขานะ
ขอบคุณนะคะสองสาว
ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ย
แปะแปะ
จ้ะ
แปะแปะแปะค่ะ
จ้ะจ้ะ
เขาบอกให้ก้มหัวด้วยก้มหัว
อ๋อเหรอคะก้มหัวเอาก้มหัว
เขาบอกให้แปะก้มหัวด้วยค่ะ
ไหนก้มหัวสิลูกโอ้ยมางามแท้
ค่ะ
ค่ะ เฮ้ย shake hand shake hand เราเคยไป shake hand ครับ
แทน
shake hand shake hand หน่อยค่ะ shake hand ค่ะ shake hand โอ้บ่ธรรมดา
จ้ะ
มึงปีนผู้ชายชัดๆผู้ชายชัดๆลูกระวังนะคะระวังนะคะลูกระวัง
ผู้ชายค่ะผู้ชายค่ะผู้ชาย มาเลยค่ะไอเพชร มาหาคุณยายแล้วนี่ อ่ะกดออดตรงนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อาจารย์นุ่น
อันนี้ยายกดอ่ะตรงนี้เมื่อกี้เพชรกดอันนี้ที่พลอยกด
พ่อกดพ่อดู
กดอีกครั้งหนึ่ง กดดีๆ โอเค
พ่อกดพ่อกด
ฮะถ้ากดเหรอ
พ่อกด
ดูนะดูนะ นู่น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 คุณยายมาแล้วสวัสดีค่ะด้วยนะ ไงยังไง มาแล้ว มายัง ไหน
สวัสดีค่ะเดี๋ยวป้าเปิดให้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอามะม่วงมาฝากค่ะ
ว้า ยขอบคุณมากค่ะ น้องเพชรน้องพลอ
มะม่วงอยู่นาแล้วแหละ
ย
อร่อย
แกหน่อย
มีแกไหม
เอาแกะหน่อยเดี๋ยวป้าเปิดให้หนูถอยนะเดี๋ยวป้าเปิดให้หนูนะคะ
เอาถอยมาถอยมา
โอ้ยคิดถึงจังเลยหายไปไหนมาเนี่ย
ถอยมาถอยมา
ฮะ
หนูไปที่ซัมสูง
ป้าเปิดให้นะคะ
หนูไปซัมสูงมา
แกะหน่อยแกะหน่อย
ประตูเปิดเองได้ ไม่รู้เต่าวะ อยากอยู่ในห้องเนาะ
ค่ะ
จอดเอง
จอดได้ เป็นสาวแล้วเห็นแต่ในคลิปพูดเก่งเก่งเดี๋ยวคุณยายเอาส้มหมูให้คุณยายแตนก่อน
บ่เห็นแจ็คเทียหนูกับบ่ทันได้เปิดโรงเรียนบ่ค่ะ
ค่ะ
ท่านได้เปิดโรงเรียนมันบ่ค่ะหรือคุณครูเปิดแล้วประจำ โอ้ดูนี่อะไร ว้าย ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ส้มหมู หนูกินเป็นไหมคะ
จ้า
ยายแตนจ้า
ทำไมให้หนูเยอะจังเลย
ดูหน่อย
เอาไปสวัสดีเอาของก่อนอ่ะสวัสดีสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
มีขนมด้วยนะคะ โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้ bye bye ได้ขนมแล้ว
นี่
bye bye เหรอคะ คุณตาดู bye bye เอาช็อกโกแลตไหมเอาขนมไหม
หัวแล้ว
มีขนมแต่ไม่ใช่ช็อกโกแลตเดี๋ยวป้าเอามาให้นะคะ เดี๋ยวคุณยายออกมาให้นะคะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในรออยู่ข้างในรอเดี๋ยวรถมา
เป็นตาอยากหัว